สวัสดีครับผม ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ภาพรวมภาวะตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ Bitcoin ที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานนะครับ ที่คาดการณ์ว่ามันจะ ปรับฐานนะครับ ก็ประมาณสัก สองหมื่น สองหมื่นแปดร้อย หรือ เก้าร้อยนี่แหละครับ มันลงมาตามคาดเลยนะครับ ดังนั้นแล้วตามคาดในที่นี้ไม่ได้คาดธรรมดานะครับ มันก็ลงมาจะหลุด สองหมื่นหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ในมุมมองส่วนตัวผมคิดว่าได้เห็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ค่อนข้างที่จะ อันนี้คือสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันมีโอกาสมากๆเลยนะครับ ผมก็คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการอัปเดตราคาเท่านั้น แล้วก็ไอ้แนวคิดนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าจะซื้อขายตรงไหนนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการซื้อขายตามที่ผมพูดก็มีความเสี่ยงสูง ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่ได้ชักชวนใครนะครับ แต่เพียงแค่ตามคลิปมาบอกกล่าวครับ สุดท้าย Ethereum ลงมา หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆด้วยนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นไปตามที่คาดไม่ ห้าร้อย พอดีนะ มันลงไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดคนไหนติดตามผมอยู่นะครับ ก็คิดว่าผมก็ค่อนข้างที่จะบอกว่ามันมีโอกาสที่จะย่อลงมาได้ แล้วก็ตั้งขึ้นตั้งลงนะครับ ก็พูดยากเพราะว่าระหว่างทางเวลาเราเทรดเนี่ยมันมีขึ้นมีลงธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่ รอดูกันต่อไปนะครับ หวังว่าจะดิดกลับได้หรือไม่ แล้วก็วันนี้ระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นะครับ มันชอบลงนะครับผมนะครับ ดังนั้นแล้วทำไมที่มันลง เพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะดูเส้นของ stochastic นะครับ เมื่อคืนทองคำก็โยกไปโยกมากันนะครับ ก็สนุกมากๆเลยนะครับ แต่ทองคำผิดนะครับ ตลาดเสาร์อาทิตย์พวกน้ำมันก็เช่นกัน เดี๋ยวเราจะมาดูของราคาของ Bitcoin เลยนะครับ เช้านี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง ผมคิดว่า time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ มีโอกาสปรับฐานต่อนะครับ เพื่อนๆเนี่ยปรับฐานต่อนะครับ เดี๋ยวจะหลุดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ สองหมื่น สองหมื่นสองร้อย นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสหลุดนะครับ หลุดมาตรงไหน เราไปดู time frame ใหญ่ time frame ใหญ่ที่ผมค่อนข้างชัวร์ เพราะว่าอะไร ไม่ใช่ชัวร์นะ ผมพูดผิด หมายความว่าที่ผมพยายามที่จะบอกทุกคนอยู่เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ หลายคนดูคลิปอาจจะอมยิ้มหรือหัวเราะก็ได้ว่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอก ที่ผมพยายามทำอยู่แบบนี้ทุกๆครั้งเลยนะครับ แบบนี้ อ่า ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วเรามาดูหางนะครับ ดูหางของมัน เนี่ยครับ มันอยู่เนี่ยครับผมนะ แปดพันห้าร้อย อะไรแบบเนี้ย โอเค มันอาจจะยากนะครับ แต่ก็ มันก็เป็นไปได้นะครับ นี่ที่โซนทีที่ผมตี trend line ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ในโซนนี้ที่อยากจะลงมาโซนนี้เลยนะครับ หนึ่งพัน สองหมื่นแปดร้อย เจ็ดร้อย เก้าร้อย โซนนี้ แต่ไม่คิดว่าจะลงมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดนะครับ คนที่อ่า short sell ไว้ก็จะกำไรอย่างงามเลยนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ เอ็ม ห้า บอกว่าจะปรับฐานต่อนะครับ ใครอยากรับก็เนี่ย ผมว่าน่าจะโซนอยู่แถวๆเนี้ย ผมว่ามันต้องทุบให้หลุดนะครับ ผมว่าต้องทุบให้หลุดนะครับเพื่อนๆ รอบนี้เพราะว่า time frame เอ็ม สิบ เอ็ม สิบห้า เนี่ย เอ็ม ห้า เนี่ยมันสูงอยู่ เดี๋ยวมันลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตอดตอดดูด้วยกัน เอ็ม สิบห้า โอเค เอ็ม สามสิบ สูงแล้วนะครับกึ่งไปไม่รอดโอเค เอส หนึ่ง ต่ำ เอส สี่ ต่ำมากๆ เอส สี่ ต่ำมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูตัวของ Day โอเคครับ Day กดได้นะครับผมแล้วก็มาดูตัวของ Week เนี่ยครับ Week เนี่ยมัน <laughs> Week ผมกลัวว่า Week มันจะหลุดเลยนะครับเพื่อนๆผมกลัวว่า Week เนี่ยมันไม่ได้หลุดธรรมดานะครับผมกลัวว่ามันหลุดหลุดมามาต่ำจุดต่ำจุดใหม่เนี่ยครับต่ำใหม่แต่แถวโซน หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ก็เป็นไปได้ถ้าดูตาม frame week แต่ตาม frame สั้นมันต้องเด้งก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับตอนนี้กล่าวดอกบงดอกเบี้ยอะไรบ้าบอนะครับสุดท้ายมันก็หาเรื่องลงแต่เราเล่น spot เราถ้าเกิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยอาจจะทำให้คริปโตลงใช่ไหมครับก็ถูกต้องครับถ้ามันลงแต่มันมีอีกฝั่งก็แทงลงได้นะครับ นะครับก็โอเคนะครับก็ฝากให้คิดเดียวกันนะครับแท่งนี้จะยาวเฟ้ยหรือไม่ถ้าความปลอดภัยที่สุดก็น่าจะโซนนี้สบายใจกว่านะครับเพื่อนๆดูกราฟเลยนะครับนี่คือ time frame ของ day นะครับ time frame day ก็บ่งบอกว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับถ้าเราดูนะเราดูกว้างๆนะครับเพื่อนๆอ่าดูแบบนี้นะครับ low ต่ำสุดอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ นี่ตอนนี้ผมอุ้มเด็กอยู่ด้วยนะครับโอ้โหนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยนี่แหละครับนะครับถามว่าถ้ามีโอกาสปรับฐานวันนี้หรือสองวันนี้ก็น่าจะมาตรงนี้นะครับแล้วก็ time frame day อาจจะติดดินนะครับแล้วก็ time frame เอส สี่ ทุกอย่างติดดินหมดเลยนะครับแต่ติดดินอาจจะเด้งบ้างแต่ยังไงก็ week มันบอกว่า ยังไงก็ต้องมาแต่แถวโซน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อย นะครับแต่ปัญหาคือ week นี้อีกเจ็ดวันเนี่ยมันสามารถหลุดได้มาจนถึง หมื่นสอง หมื่นสามพัน ดอลลาร์ในเรื่องของกราฟเดือนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่หมื่นสามแบบเนี้ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วก็เส้น ไอ ไอ เนี่ยมันยังลงได้อีกเป็นหมื่นดอลเลยนะครับผมนะต่อหนึ่ง btc นะ ไอ ไอ ตรงนี้ที่ระหว่างสามสิบจนถึงกึ่งกลางตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะอยู่สูงใช่ไหมครับมันลงมาเยอะแต่ตอนนี้มันอยู่ประมาณลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีลงมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีอีกสามสิบที่จะกลับตัวแต่เราไม่บอกบอกไม่ได้ว่าสามสิบนี้มันจะลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันจะลงมาถึง แปดพัน หรือ ห้าพัน หรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ผมคาดคาดเดา ถ้ามันเป็นลักษณะ pattern แบบนี้นะครับมีหนาวกันบ้าง นะครับแต่เป็นแท่งนี้ไม่ต้องแท่งยาวถึงสองแท่งครับแค่แท่งเดียวก็พอนี่แบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วมีหนาวกันบ้างเนี่ยตรงไหนครับเนี่ยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือเปล่าแล้วก็ reset กันใหม่หรือเปล่า นะครับอ่า คำตอบยากนะครับอันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะครับอ่ามองให้เสี่ยงๆไว้ก่อนแต่ยังไงก็ถ้าติดตามเทรนด์สั้นๆผมคิดว่ามันพยายามหล่อเลี้ยงอยู่ สองหมื่นสองพัน นี่แหละครับ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่น นะครับแล้วมันชอบทุบฉลับลงมา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะครับไม่รู้ว่าจะลงมาหรือเปล่านะครับถ้าไม่ลงมาก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ว่ากันนะครับตัวต่อไปก็จะดูตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum ตอนนี้ก็ เช่นกันนะครับหลุดอีกแล้วนะครับผมนะ Ethereum time frame ของ เอส สี่ นะครับก็ day หนึ่งโอเคครับนี่คือโซนของ Ethereum ก่อนหน้านี้บอกว่าลงมา หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เป้าหมายใหม่ของผมก็น่าจะแต่แถวโซนแปดร้อยนะครับแปดร้อย สบายใจกว่านะครับ นะครับ follow buy แล้วก็ว่ากันไปแล้วแต่คุณจะซื้อโทนไหนนะแต่เพียงแค่ว่าจิตวิทยานะครับผมคิดว่า หนึ่งพัน กลมๆอาจจะเด้งแต่ยังไงก็คนส่วนมากจะซื้อที่ หนึ่งพัน มันต้องทุบให้หลุดลงมาเพื่อได้ปลายไส้แล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับแล้วก็คนที่ซื้อ หนึ่งพัน พอหลุดเหลือเข้าร้อย แปดร้อยดอลลาร์เขาก็จะขายทิ้งนะครับสุดท้ายก็มาซื้อต่อที่ราคาพันหนึ่งพันสองแล้วจะทำให้ราคา take ตัวขึ้นแรงนะครับ โอเคครับถ้าดูครับ day นะครับ ก็น่ากลัวนะครับน่ากลัวสำหรับตัวของ Ethereum แล้วก็อีกสองวันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับแนวรับที่สำคัญก็ต้องอยู่โซนนี้เลยนะครับผมนี่พูดในกรณีเลวร้ายนะครับเลวร้ายสำหรับคนกา buy นะแต่แต่ข่าวดีก็คือคนที่แทงลงเนี่ยครับก็ตอนนี้กำไรก็ยังไม่ปิดออเดอร์กันเลยนะครับถ้าเกิดเขามองภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่มันก็ครับ week แบบนี้ครับ week แบบนี้มันบอกว่ามันจะกลับมาที่เดิมเลย และเผลอๆทะลุลงมาห้าร้อยดอลลาร์ไปด้วยซ้ำถ้าเราดูตาม frame week นี้นะครับเก็บเงินสดไว้เยอะๆแล้วกันโอเคครับตัวต่อไปผมจะไปดูตัวของ ในกระดานนะครับในกระดานของ ที่ไหนดี Binance โอเคอ๋อโอเคก่อนแล้วกันนะครับมาดูเหรียญกันดีกว่า นะครับโอเคตอนนี้ที่เราดูตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ btc Ethereum อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ เอ พี อี อยู่ที่ สี่จุดเจ็ดแปด นะครับ สี่จุดเจ็ดแปด ก็ Luna นะครับ Luna ตัวของ Luna ใหม่นะครับตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ หนึ่งจุดหกสอง ดอลลาร์นะครับจะเป็นตัวของ Luna นะครับถามว่ามีโอกาสปรับฐานไหมผมว่าก็มีโอกาสเช่นกันแหละครับก็แนวนี้เลยนะครับที่เรากำลังเห็นอยู่นะอาจจะทำ low ใหม่ด้วยซ้ำไป หนึ่งจุดสี่แปด ตั้งแต่เกิด Luna ใหม่ขึ้นมานะครับอาจจะเป็น หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ก็ได้ใครจะว่านะครับโอเคครับตัวต่อไปผมจะดูตัวของ เอ่อ โอ พี นะครับ โอ พี ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามแปด ผมคิดว่า โอ พี มีโอกาสที่จะหลุดหนึ่งดอลลาร์มากๆเลยนะครับหนึ่งดอลลาร์มากๆเลยก็ดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามีโอกาสหลุดตรงไหนผมคิดว่าน่าจะมาย่ำฐานแต่แถวนี้ได้นะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ย ศูนย์จุดสี่ห้า นี่ห่างนี้เลยนะครับน่าจะปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับ โอ พี นะครับอันนี้คือการเดาของผมนะครับเพราะว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใครนะแต่เพียงแค่การคาดเดานะครับซึ่งมีผิดและก็ถูกด้วยนะครับโอเคสำหรับตัว ไอ โอ เอส ที ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ Luna Classic นะครับเมื่อคืนนะครับ take ตัวขึ้นไปประมาณในกลับน่าจะประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับตอนนี้ก็ถามว่ามีโอกาสรับไหมก็น่าจะปรับฐานลงมาได้เช่นกันนะครับแต่แถวโซนเดิมเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่า สามสิบ อะไรประมาณนี้ครับผมได้ทำคลิปไปก็ลองไล่ดูแล้วกันนะครับส่วนตัวของชิบะนะครับในมุมมองส่วนตัวก็ยังรอคอยอยู่แต่แถวโซนแปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ห้าร้อยนี่แหละครับยังคงรออยู่นะครับยังคงรออยู่นะครับโอเคครับก็ ตัวต่อไปเป็นอะไรบ้างครับตัวของ Baby Doge ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ได้อัปเดตอะไรแต่อย่างใดนะครับก็พูดคุยกันดูตามหน้าจอนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ลงทุนในทุกตัวนะครับบางตัวมีบางตัวไม่มีก็แล้วแต่ผมนะครับอันนี้ปัญหาของผมนะครับแต่คลิปนี้จะมาเจาะลึกบิตคอยน์แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนพี่ๆในไลน์กลุ่มด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปตัวไหนนะครับบอกผมได้เลยเพราะผมไม่ได้เอาลงใน YouTube นะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ